สวัสดีค่ะ มาพ้อกันในช่องของป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เช้านี้ก่อนที่สิออกไปนานะคะ ออกไปบ้านน้อง ป้านางมาแวะเอากฐินนะคะ ยอดกฐิน ไปให้แบ้น้อย ไปให้ทองพูนนะคะ อันนี้คือหนองคูเลยค่ะ หนองคู บ้านหนองคูเนี่ย นี่คือหนองคูของหมู่บ้าน หนองคูหมู่ 4 นี่ค่ะ มาหาเก็บกฐินก่อน เอาไปให้ทองพูนค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศบริเวณหนองคูนะคะ น้ำก็สิบ่หลายนะคะ เพราะว่าบ่ทันแม่นช่วงเดือนประมาณ สิงหา กันยา ตุลาเนี่ย ช่วงนั้นน่ะ น้ำจะหลาย หนองคูนี่ <coughs> ขออภัยค่ะ หนองคูนี่ ป้านางเกิดมาก็เห็นเลยเด้เนี่ย เป็นหนองเก่าแก่ค่ะ คือเฮาพ้อยอดกฐินอยู่แถวใด เฮาก็สิจอดเอานะคะ จอดหักไว้ เก็บไว้ใส่กระบะ แล้วก็เอาไปให้ทองพูน นะคะ โอ้ย กว้างใหญ่บ่คะ ค่ะ ตอนนี้กำลังสิออกไปนาค่ะ มาเส้นไปบ้านน้อง บางคนก็สามข้าว เป็นนา ข้าวที่บ่ออกนะคะ ตอนเช้าอากาศดีค่ะ มาอยู่บ้านละ ตะเว็น 6 โมงนี่ ตะเว็นขึ้นแบบ ขึ้นสูงแน่แล้วเด้ค่ะ บ่คือแถวอยู่ทางภาคกลางนะคะ มาแล้วค่ะ ฮอดแล้ว เบิ่งไผสิมาฮับเฮา <laughs> แกง จะบ่ลงจากรถ บ่าวโทนค่ะ บ่าวโทน มาแล้วโด ใส่หมาน้อย หมาน้อยเอามาแต่ไส หึ ผม บ่าวโทนเอาหมาน้อยมาแต่ไสบ่เนี่ย โอ้ย ไปแอบอยู่เพิ่นย้าน สงสัยย้านบักโด โอ้ เฮ้ย ไอ้โด ไปแอบอยู่ค่ะ น่ารักค่ะหมา ไผให้มา ผู้ใดเอาหมาน้อยให้มา มีคนเอาหมาน้อยให้บ่าวโทนมาค่ะ <laughs> น่ารัก โดได้หมู่ใหม่ อย่าไปเฮ็ดน้องเด้ โอ้ย น่ารักค่ะ โด เอ็นดูน้อง
FC จากอุบล FC บ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋ง
ให้มาบ่
ส่งเอามาให้เมื่อคืน
โอ้ย FC ของน้องอุ๋งอิ๋งจากอุบลค่ะ
FC บ้านโฮมฮัก
บ้านโฮมฮัก
เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้า
โอ้ เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้า โอ้ย
ตั้งชื่อให้น้องหน่อย
ให้ FC พากันตั้งชื่อให้น้องแหน่เด้อค่ะ โอ้ น่ารักค่ะ เมื่อกี้ไปแอบอยู่เนาะ แต่ละตน
ชื่อให้น้องทองแท้
ทองอีกบ่
ต้นตั้งชื่อให้น้องทองแท้แล้ว
เอาทองอีกบ่ ชื่อทองอีกบ่ โอ้ ไปแอบเมื่อกี้นะ <laughs> เพิ่นย้าน โด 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 ฮักน้อง โอ้ย
ดุกดิก
เออ ดุกดิกก็น่ารัก
ดุกดิกมันเป็น
อย่าลอยงับคอน้องเด้
ดุกดิกมันเป็นฉายาของอุ๋งอิ๋งไง เต้าดุกดิก
อุ้ย โดฮักน้อง โดก็น่ารักแท้วะ อ้าว เพิ่นแล่นไปบอกเฮาประมาณว่า มีเด็กน้อยใหม่มา เพิ่นสิ <laughs> ว่าจั่งซั้นล่ะ
บูบู โอเล่ ดีดี โอ้ยเนาะ ชื่อแต่ละชื่อ ดุกดิก
น่ารักค่ะ อู้ เบิ่งโด โด
เป็นบูลด็อก
อุ้ย แกรักน้อง น่ารักค่ะ
น้องดุก
จิตใจละเอียดอ่อน
ดุกดิก
คือเด็ก
ดุกดิก
คือเด็กน้อย โดก็เป็นเด็กน้อยเด้ แค่โตใหญ่ซื่อๆ อันนี้เพิ่นได้น้อง เพิ่นดีใจ โอ้ย โดจักความเด้ค่ะ คือคนนี่ล่ะ
เพิ่นเบิ่ง เพิ่นหอมน้อง
เป็นภาพที่ประทับใจเลยค่ะ โอ้ย น่ารัก ไอ้โดแกรักน้องอย่างนี้ตลอดเด้ บ่แม่นน้องใหญ่ไล่งับเด้ เมื่อกี้ย้านโด เดี๋ยวซอยกันตั้งชื่อให้น้องนะคะ โอ้ น่ารัก <laughs> ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้านางแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวป้านางสิค้างหม้อข้าวก่อน เดี๋ยวสิมาเล่นกับหมา FC จากบ้านโฮมฮักค่ะ เอาหมามาฝาก ของขวัญวันเกิดน้องล่วงหน้าค่ะ เบิ่งๆ โดบ่ไปไสเลย <laughs> น่ารักอะ มาแอบอยู่ โอ้ย <coughs> มาลูกมา มา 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 ไม่มีใครทำ ไม่มีใครทำ พี่โดน่ารัก โดน่าฮัก โดบ่เฮ็ดหยังดอก เบิ่งเตียหอมเนาะ เดี๋ยวสายๆ ป้านางจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ หมาน้อย พากันตั้งชื่อซอย พากันตั้งชื่อให้ หมาน้อยอีหล่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กดติดตามให้ป้านางหน่อยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ